ครับพักครึ่งแรกกันไปแล้วกลับมาครึ่งหลังกันต่อนะ แต่แหวกไปเรื่อยๆครับ โยกแล้วยิงเลยโอ้โหจังหวะนี้ยังโกนะฮะ สวัสดีพ่อน้องภูมิด้วยครับ มาดูต่อแต่ล็อกเข้าซ้ายเนี่ยครับตังตัง แล้วซัดซ้ายโอ้ซ้ายอีกแล้วซ้ายเพียบเลย ทั้งวินโอเค เนี่ยผมได้จะครบทีมแล้วใจฟ้าแล้วมาดูต่อครับโซสปอร์ตก็อัปเดตชื่อให้ผมหน่อยนะครับ แฟนคลับโซสปอร์ตที่ชมอยู่แล้วปัดได้ครับ โอ้โหไปดูครับน่าจะพัฒนาขึ้นนี่ดูจะล็อกเบียดอ้าวบอลหายไปแล้ว ดูไล่ดูวิธีการวิ่ง cover บังกันอยู่ออก แฮตทริก อยู่แล้วฮะ10-0แล้วครับ อ๋อ11เหรอ อ๋อ11แล้ว11ครับ11ประตูแล้วนะฮะ ตัดมาแล้วอะไรหลุดรองเท้าบินนะโอ้โหเนี่ยฮะ รองเท้าบิน แม่จ๋าใส่รองเท้าให้หนูหน่อย